ฟินแลนด์พลิกโฉมโลจิสติกส์โลก ระบบขนส่งสินค้าไร้ล้อ ไร้เครื่องยนต์ ความเร็ว 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองหลับตาแล้วจินตนาการ เสียงเครื่องยนต์ที่เราเคยชินมาเป็นร้อยปีหายไป ล้อหมุนที่เคยกัดกินถนนและพลังงานถูกแทนที่ด้วยความเงียบ และสิ่งที่เคลื่อนผ่านตรงหน้าไม่ได้อาศัยเชื้อเพลิงหรือแรงกลไกใด ๆ นอกจากพลังของสนามแม่เหล็ก นี่คือภาพที่เกิดขึ้นจริงแล้วในฟินแลนด์ ประเทศเล็กๆ บนขอบโลกเหนือที่เลือกสร้างอนาคตผ่านการทดลองระบบขนส่งใหม่ ทดสอบวิ่งขนส่งสินค้าในหลอดสุญญากาศความเร็วกว่า 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไร้ล้อ ไร้เครื่องยนต์ ไร้เสียง มนุษย์ผู้ไม่เคยหยุดหาวิธี “ลอยตัว” ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีปีกเช่นเรา กลับไม่เคยหยุดฝันถึงการ “บิน” และการ “ลอย” จากเรือใบไปสู่เครื่องจักรไอน้ำ รถไฟ เครื่องบิน ยานอวกาศ และวันนี้การขนส่งกลับมาสู่โจทย์เดิมอีกครั้ง ทำอย่างไรจึงจะขนย้ายได้เร็วขึ้น ประหยัดขึ้น และไร้ขีดจำกัด ฟินแลนด์เลือกคำตอบคือ Maglev บวก Vacuum Tube ใช้ซูเปอร์คอนดักเตอร์สร้างแรงลอยแม่เหล็ก ลดแรงเสียดทานจนแทบเป็นศูนย์ พลังงานที่เคยถูกเผาไหม้ให้เป็นเสียงและควัน กลายเป็นความเงียบและความเร็ว เศรษฐกิจโลกในหลอดสุญญากาศ อย่ามองว่านี่คือเพียงการขนส่งกล่องสินค้า เพราะสิ่งที่ฟินแลนด์กำลังทำอาจหมายถึงการเขียนนิยามใหม่ของห่วงโซ่อุปทานโลก Global Supply Chain หากสินค้าส่งกันได้ในชั่วโมงเดียวจากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่ง ตอนนี้สต็อกก็จะไม่จำเป็นเหมือนเดิม หากต้นทุนพลังงานลดลง 80% การค้าโลกอาจไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยน้ำมันอีกต่อไป หากเสียงรบกวนเป็นศูนย์ เมืองใหญ่สามารถมีศูนย์โลจิสติกส์ใจกลางได้ โดยไม่ทำลายคุณภาพชีวิตคนรอบข้าง นี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ ฟินแลนด์สอนโลกว่า เล็กก็เปลี่ยนโลกได้ ประเทศที่มีประชากรเพียง 5.5 ล้านคน กลับเลือกลงทุนในเทคโนโลยีที่แม้ยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐหรือจีนยังทำไม่สำเร็จ เพราะพวกเขารู้ว่า ความได้เปรียบในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่จำนวนประชากร แต่คือจำนวนไอเดียที่กล้าลอง บทเรียนสำหรับไทย ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย และอยู่บนเส้นทางเชื่อมโลกตะวันตกตะวันออก คำถามคือ เราจะยังยึดติดกับถนนที่เต็มไปด้วยรถบรรทุกและท่าเรือที่แออัดไปอีก 30 ปี หรือเราจะมองไกลออกไปว่า การลงทุนวันนี้คือการออกแบบโลจิสติกส์โลกวันพรุ่งนี้ สรุป เทคโนโลยีจากฟินแลนด์อาจยังอยู่ในห้องทดลอง แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ อนาคตของโลจิสติกส์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมนุษย์ไม่เคยหยุดถามคำถาม และไม่เคยหยุดหาคำตอบใหม่ๆ เราอาจยังไม่รู้ว่าอนาคตนี้จะมาเมื่อไหร่ แต่เรารู้แน่ว่า โลกจะไม่รอใครที่คิดจะอยู่กับล้อเก่าๆ และเสียงเครื่องยนต์ที่กำลังจะถูกลืม